ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้ เราจะมาพูดถึง การแก้ดวงอย่างแท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งหมอดู เพียงทำสามอย่างนี้ให้ได้ครบ จะเกิดเป็นแสงแห่งปัญญา และได้บุญมาก ขอให้จำไว้ง่ายๆ ถ้าในปัจจุบันโยมนั้นมีความวุ่นวายใจ แม้ทั้งทางโลกและทางธรรม หรือในกายเรียกว่า ทุกข์ ทั้งกายและจิตและใจนั้นแล เรียกว่ากรรมนั้นให้ผลแล้ว แสดงว่ากรรมโยมหรือบุญกุศลโยมบกพร่อง มันลดน้อยลงแล้ว โยมต้องรีบสร้างบุญกุศลอย่างมาก อย่างแรกที่โยมต้องทำให้ไปทำสังฆทานเสียก่อน สังฆทานนี้จะไม่เจาะจง แม้เป็นการปล่อยสัตว์ ปล่อยนก ปล่อยปลา ก็เรียกว่าเป็นสังฆทานอย่างหนึ่ง คือให้ชีวิตก่อน เพราะชีวิตโยมมีปัญหา โยมก็ต้องไปตัดตรงนั้นก่อน คือไปให้ชีวิต คือต่อชีวิตก่อน ให้เกิดแสงบุญ อันที่สองคือการให้ทาน ให้กำลังคืออาหาร ถวายให้สงฆ์ อันที่สามคือแสงสว่าง เช่น เทียนก็ยังดี สามอย่างนี้ต้องทำ อย่าเพิ่งไปอุปทานกรรมให้ใครไปแก้กรรมให้โยม โยมต้องมีสติไว้ หนึ่ง ให้ชีวิตเป็นทาน สอง ให้กำลังเป็นทาน แต่ต้องให้ผู้ที่มีศีล ศีลเขาจะมีแค่ไหนไม่สำคัญ ให้อธิษฐานใส่ไป สาม คือแสงสว่างแทนแสงปัญญา เข้าใจไหม การให้ชีวิตนั้นแล ชีวิตที่จะถูกตัดชีวิตนั้นแล ได้บุญมากที่สุด เช่นเดียวกับพระสงฆ์ที่ออกจากการเจริญนิโรธสมาบัติก็ดี หรือเป็นอาหารมื้อแรกก็ดี เช่นเดียวกับที่เราจะไปช่วยสัตว์ที่เขากำลังจะต้องถูกชีวิตจะหาไม่แล้วนั่นเอง จึงเป็นบุญที่ดีที่สุด เพราะให้ผลทันตา อย่าคิดว่าสัตว์นั้นจะเป็นสัตว์ที่มีชีวิตเล็กน้อย ไม่จริงทุกสรรพสัตว์ล้วนมีค่าเท่ากันหมด ถ้าสิ่งนั้นมีชีวิต เพราะทุกอย่างเขามีความรู้สึก มีเวทนา รักตัวกลัวตายทั้งสิ้น ดังนั้นขอให้โยมนั้นจงมีสติ และอย่ารอให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นบ่อยๆ เพราะมันจะทำให้จิตหรือดวงจิตของโยมมันช้ำ คือมันบอบช้ำ บางคนบอกว่าชีวิตไม่ดีต้องดูดวงสักหน่อย ไม่ว่าดวงเป็นอย่างไรโยมยังไม่รู้ดวงตัวเองเลย แล้วโยมจะให้ใครเขาดูเล่า คนอื่นจะมารู้ดวงดีกว่าโยมได้อย่างไร เพราะโยมเป็นผู้กระทำใช่หรือไม่ สามอย่างที่โยมต้องทำแล้วโยมทำมากเท่าไหร่มันก็เกิดผลดีกับโยมมากเท่านั้น หนึ่ง ทำให้โยมมีอายุยืนผิวพรรณดีทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง การให้ทานกับผู้ทรงศีลทำบุญตักบาตรนี้ทำให้เรานั้นไม่มีวันจนสิ่งเหล่านี้ควรกระทำเป็นบุญโดยแท้แสงสว่างนี้ทำให้เกิดปัญญาจะนำทางให้เรานั้นให้พ้นทุกข์พ้นภัยพ้นกรรมได้ โยมว่าแสงสว่างนี้นอกจากถวายสิ่งนี้สิ่งอื่นทำได้ไหม สิ่งใดก็ตามชื่อว่าปัญญาเรียกว่าแสงสว่างการให้ธรรมะเป็นทานก็เช่นกัน โยมว่าเป็นแสงสว่างไหมนี่แหละควรกระทำการเผยแผ่ธรรมก็เป็นแสงสว่างอย่างหนึ่งแต่โยมต้องรู้ก่อนว่าแสงสว่างนั้นเป็นแสงสว่างที่ดีหรือไม่ต้องทำด้วยสติไม่ใช่ทำเพราะความงมงายอย่ายึดถือในสิ่งเดียวสิ่งใดที่เป็นแสงปัญญานั่นคือแสงสว่างนี่ก็เรียกว่าเป็นการแก้ดวงอย่างแท้จริงเพราะสิ่งนี้จะตามให้ผลโยมตลอดไป ถ้าโยมทนต่อสภาวะทุกข์ภายในได้มากแค่ไหนทุกข์ภายนอกก็เป็นเรื่องเล็กน้อยเพราะคนที่จะพ้นทุกข์พ้นภัยจะไม่สนใจภายนอกอีกเลยแม้แต่ลูกก็ตามเพราะนิพพานไปได้ทีละคน ห่วงลูกห่วงหลานไปไม่ได้เพราะมันยังมีห่วงอยู่ห่วงนั้นคือตัวมัดตัวรั้งไปไม่ได้จะไปนิพพานต้องไม่ห่วงใครเลยดังนั้นขอให้โยมเข้าใจอย่างนี้ว่านิพพานไม่ได้อยู่ไกลตัวเพียงโยมมีความปรารถนาก่อนว่าจะไม่เกิดอีกแต่ว่าเมื่อโยมจะไม่เกิดโยมต้องรู้ก่อนว่าการเกิดเป็นทุกข์เพียงใดโยมต้องเพ่งโทษก่อนไม่ใช่ไม่อยากเกิดแต่ไม่รู้ไม่อยากเกิดทำไม อย่างนี้มันไม่ใช่จุดหมายปลายทางที่โยมจะไป เพราะมันจะไม่เกิดปัญญา ลูกศิษย์ถามว่าหลวงปู่เจ้าคะทุกข์ภายในได้แก่ทุกข์อะไรบ้างเจ้าคะ ทุกข์ใจยังไงล่ะ ใจนี่อยู่ภายในไหมแต่ว่าทุกข์ก็อยู่ภายนอกได้เมื่อโยมเอาจิตก็ดีไปกังวลเรื่องภายนอกก็เป็นทุกข์ภายนอกคือทุกข์เรื่องคนอื่นนี่เรียกทุกข์ภายนอกทุกข์ภายในคือทุกข์เรื่องของตัวเองเข้าใจไหม นี่เขาเรียกทุกข์ภายใน กรรมภายนอกคือไปรับกรรมคนอื่นเขามา กรรมภายในที่เกิดขึ้นกับตัวเราที่ทำให้เราทุกข์ร้อนใจ ดังนั้นไม่ว่าจะกรรมอะไรก็ตามถ้าเราจะหลุดพ้นจากกรรมตัดกรรมต้องตัดที่ใจ งั้นไปดูที่ใจเรานั้น ไปกังวลสิ่งใดที่ทำให้เราเป็นทุกข์ โยมอยากจะเปลี่ยนชะตากรรมให้กำหนดกรรมใหม่ แม้กรรมนั้นก็ดี ในขณะนั้นก็ดีที่เราเป็นทุกข์ เราไม่สามารถทำอะไรได้ ขอให้วางทุกข์นั้น เมื่อโยมวางมันแล้ว พรุ่งนี้ชะตาจะเปลี่ยน เมื่อโยมวางอารมณ์ทุกอย่าง ให้ยอมรับความเป็นจริง เมื่อโยมยอมรับแล้ว ผิดมันจะถูกลดไปกึ่งหนึ่ง ถ้ามันเบา มันก็เป็นละหุโทษ ยอมความกันได้ แต่ถ้าไม่ ให้โยมจำเอาไว้เลยว่า กรรมอันใดที่เราต้องรับเสวย นั้นบอกว่าเราได้ชดใช้แล้ว แต่ถ้าเราหนี โทษนั้นมันจะเพิ่มทบเป็นเท่าตัว มันจะเป็นโทษหนักเท่าถึงตาย เข้าใจไหม ดังนั้นกรรมฐานคือการลดละกรรมไปในตัว ให้มันหนักเป็นเบา แต่ไม่ให้เกิดเลยเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันเบาแล้วเราทนได้รับได้ แล้วมันจะเป็นการสอน คือกรรมมันจะสอนเราเข้าใจไหม เพราะเรามีสติจึงรู้เท่าทันในกรรมนั้น รู้สำนึกในสิ่งที่กรรมนั้นให้เราเสวยได้ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ และขอขอบพระคุณ ขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ